ดูมัน ดี พี เอส ซิดดีขนาดซิดมีฮิวเลือดนะซิดมีฮิวนะ ดู ดี พี เอส ที่เราทำครับฮิวไม่ทันครับ เลือดไหลเป็นน้ำเป็นโลหิตคลั่งจริง ผมบอกแล้วคลั่งแบบสุดๆเลยตัวเซต summer สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปเจาะลึกนะครับ ว่าทำไมเซต summer event หรือว่าตัวละครจาก summer event เนี่ยมันถึงได้บ้าได้คลั่งเหลือเกินนะครับสำหรับตัวอีเวนท์ที่เราจะแบบได้มาง่าย ๆ อะไรเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะคลั่งเหลือเกินครับ แต่ละตัวเนี่ยทุกตัวเลยนะของ Summer Event เนี่ยครับสี่ตัวนี่คือแบบคลั่งจะจัดเลย นี่เลยเนี่ยครับในส่วนของตัวตัวพวก Summer Event เนี่ย Summer Event เนี่ยครับที่เราเอาแต้ม Summer Event เนี่ยเดินไป summon อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่า สี่ ตัวนี้หายังไงนะครับ ทุกคลิปมีสอนแล้วนะครับ กลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา showcase ตัวละคร สี่ ตัวนี้เลย แล้วก็รีวิว passive ด้วยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ทุกตัวก็จะ based on ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง หมดเนาะเอามาดูเกียร์ก่อนนะครับ เราว่าเราว่าว่าเราใส่เกียร์อะไรบ้างเนาะนี่เลย artifact ของจูด้าผมใส่เป็น Emerald Whisper นะครับ เดี๋ยวเราไปอ่าน passive กันในเกมเนาะว่ามันทำอะไรได้เนาะเอาเป็นภาพไปก่อนนะ เพราะว่าเอาเมาส์ชี้ตอนนี้มันยังไม่บอกนะว่า passive ทำอะไรได้ ตัวต่อไปคือเคนชินนี่เลยไม่ใช่ไม่ได้ใส่คอเด้นี่เลยเป็นผมใส่ Dual Blade ไว้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ใส่ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้นะครับว่าทำไมผมใส่อันนี้ไว้ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นดูโด ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ผมไม่รู้จักก็เป็น เอ เค เอ ละกันนะครับ อย่างที่บอกไว้หลายๆคลิปเนาะ ผมใส่ Great Sword ไว้นะครับ เพราะว่า Great Sword เนี่ยครับมันขยายเวลา stun ของศัตรู ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ตัวดูโดมันมี stun เนาะ ผมก็เลยใส่ไว้ อันนี้คร่าวๆของ passive เลยนะแอบ spoil นะ ต่อไปก็มิยาบิทำไมถึง broken ครับ เราทำคลิปตัวละคร showcase ในส่วนของมิยาบิไปแล้ว artifact ก็จะเป็นดาบของมิยาบินะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะบัฟเราทำ showcase ไปเรียบร้อยแล้ว ย้อนไปดูได้เนาะ โอเค ทำไม สาม สี่ ตัวนี้ สี่ ตัวนี้ สี่ ตัวนี้ถึง broken ใช่ไหมครับ ขออนุญาตเลือกสักด่านหนึ่งแล้วกัน ด่านไหนดี ที่มันจะเห็นภาพชัดๆ เอาเป็นนี่ลัน Double Dungeon นะครับของซิดเนาะ น่าจะเห็นภาพที่สุดแล้วนะเพราะเพราะเพราะว่ามอนมันมีโล่ ด้วยแล้วก็มีซิดก็จะมีตัวฮิวซิดก็จะเป็นตัวฮิวด้วยอะไรเงี้ย ก็ขออนุญาตสร้างสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันในเกมครับ โอเค อยู่ในแบบแล้ว ผมก็ขออนุญาตตั้งเป็น Super Fast Web เนาะ แล้วขออนุญาตปิดไอ้นั่นนิดนึง visual นิดนึงครับ เพราะว่าไอซิดอะมันจะทำ atomic นะครับ เราจะคุยกับคนนู้นไม่รู้แล้วขออนุญาตไปเล่นข้างหลังด้วย เพราะว่าเราจะอธิบาย passive เราก็เล่นไปด้วยเนาะเหมือนเดิมครับวางตัว วางตัวไป วางว่าเอาวางผิดโทษที วางตัวไปแล้วก็อัปเกรดก่อนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นข้างหลัง เราไม่ต้องรีบเร่งอัพงงอัพเงินอัพอะไรครับก็ค่อยๆเล่นไป อย่างที่บอกเราก็จะคุยกันด้วยว่าทำไมสามตัวนี้สี่ตัวนี้มันถึงเก่งเนาะไปแล้วก็เอาไปก่อนครับอัพงงอัพเงินไปก่อนอ่ะอัพไป แล้วเอาโรบินให้น้องให้น้องโรบินมันเต็ม ให้น้องโรบินเต็มเลย ไปเอาไปครับ พอเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะวางตัวเลย เรื่องสตรง stat S หรือว่า สาม S หรือว่าใดๆก็ตามแต่ขอไม่เจาะลึกแล้วกันเดี๋ยวเราจะเจาะลึกในส่วนของ passive ของแต่ละตัวเนาะเอ้าชิบหายแล้วอัพผิดโอ้โหตายห่าแล้วกู โอเคยังทันอยู่ไหม ยังทันอยู่ยังทันอยู่ไหมยังทันอยู่ไหมโอเคทันอยู่เนาะโอเคโรบินเราอัพเต็มแล้วเราก็จะวางตัวพวกนี้เลย วางไปก่อนครับวางไปเลยวางไปเลย วางไปก่อนวางไปก่อนวางไปก่อนเลย วางไป นี่เลย ประมาณนี้แล้วกันโอเค อุ้ยลืมมิยาบิเอาวางมิยาบิด้วย นี่เลย เราพูดถึงมิยาบิก่อนแล้วกัน ว่ามิยาบิเราพูดไปแล้วใน showcase นะครับทำไมทำไมมิยาบิถึงเก่งเนาะก็ย้อนดูได้เนาะ เราจะเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกเลยอย่างตัวละครจูด้าครับเรียกว่าค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็ค่อนข้างใช้ดีเลยในช่วงของต้นเกมถึงกลางเกม end game ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับในตัวละครของจูด้าเนาะเรามาดู passive ของจูด้ากันนะครับ ก็คือ Dark Curse นะครับ เราจะสามารถแปะ Curse ใส่ศัตรูได้นะครับทำ damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งไม่มั่นใจว่าแปะ Curse ไปนี่แปะได้กี่ครั้งนะครับ ในนี้ไม่มีเขียนบอกเนาะ passive ต่อไปก็คือ Abyssal Devourer นะครับทุกการโจมตีเนี่ยแหละทำไมถึงเซตซัมเมอร์มันถึงเวอร์วังนักหนานะครับ เพราะว่าตัวจูด้าเนี่ยตัวแรกเลย ตัวแรกเลยของซัมเมอร์เลย พูดมาก็เอาแล้วนะครับ เพราะว่าตัว จูด้าเนี่ยมันตีเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ ตีเข้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ศัตรูยิ่งศัตรูเลือดเยอะแค่ไหน ตัวจูด้าก็จะยิ่งคลั่งเท่านั้น แล้วก็ยิ่ง speed น้อยแค่ไหน ยิ่ง spawn cap เยอะแค่ไหนตัวจูด้าก็จะยิ่งคลั่งมากเท่านั้นนั่นนั่นเองครับ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะคูณ สองจุดห้า damage นะครับขึ้นอยู่กับศัตรูที่อยู่ในระยะของจูด้านั่นเอง นี่เลยเขียนตามนี้เลยนะครับว่ายิ่งระยะของศัตรูอยู่ไกลอยู่ใกล้มากเท่าไหร่ก็จะส่งผลต่อคูณของจูด้ามากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ยิ่งตัวศัตรูอยู่ใกล้จูด้ามากเท่าไหร่ ก็จะคูณ ศูนย์จุดสองห้า โบนัส damage เพิ่มขึ้นเข้าไป อันนี้ไม่ไม่มั่นใจนะว่าไกลหรือใกล้นะ ผมขออนุญาตอ่านเพื่อเอาความชัวร์อีกนิดนึง For every enemy in range นะครับ ก็คือว่ายิ่งตัวละครอยู่ใกล้นะครับ สรุปให้เลยตรงนี้ เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาจูด้ามาวางใกล้ๆมอนอย่างนี้เลย จูด้าก็ยิงตีแรงจะจัดเลยแหละทำเป็นเล่นไปอะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับ ในส่วนของประดับที่ผมใส่ก็จะเป็น เมื่อกี้ Emerald อะไรสักอย่างเนาะ ก็คือเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากวางตัวละคร ผมเอาแค่ passive แรกเนาะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ตัวละครจูด้านี่เลย stat ของตัวจูด้าก็จะประมาณนี้ นี่เลยนี่เลยที่ผมทำไว้ นี่เลยเห็นไหมครับ ตีก็ค่อนข้างเร็วแถมยังตีเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์อีก แล้วก็ระยะอัพเต็มนี่ตีเป็นร้อยเมตรเลย ไม่ใช่ร้อยเมตรอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะตีเป็นร้อยเลย แล้วก็ตีอีกหนึ่ง เอ็ม ก็ค่อนข้างที่จะคลั่งพอสมควรดูดิ เห็นปะ นี่เลยจูด้า ค่อนข้างที่จะ broken พอสมควรเลย แค่อันนี้แค่ตัวแรกตัวเดียวนะ โอเคมันจบด่านพอดีเว้ยทุกคน ยังไม่ถึงเคนชินยังไม่ถึงรูโดนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดมาตอนที่ผมอัพไอ สองตัวนี้เต็ม โอเคครับ ตอนนี้เราอัพนี่เต็มแล้วเนาะเราก็จะวางตัวละครเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปวางเหมือนเดิมไปครับวางเหมือนเดิมวางเหมือนเดิมไป อ่ะวางจูด้าไว้แล้วก็วางรูโดไว้ เอาตัวที่จะรีวิวมาตรงนี้แล้วเอาตัวที่ไม่รีวิวไว้ตรงนี้ มาตัวต่อไปนะครับ ตัวเคนชิน นี่เลย ทำไมถึงค่อนข้างโกง โอเค เราพูดถึง stat ที่ผมทำก่อนแล้วกันนี่เลย stat ที่ผมทำก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ Speed Attack แล้วก็ Range ก็จะร้อยเหมือนกัน Speed Attack ก็เร็วเหมือนกัน สามจุดสอง วิแล้ว Attack ก็ขึ้นเป็น M เหมือนกัน อันนี้คือแบบตัวละคร Summer Event นะ ค่อนข้างที่จะ broken เลยทีเดียว แล้วก็จะยิ่ง broken ไปมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของ Passive ของตัวเคนชินเนาะมาดูกัน Passive แรกนะครับ Divine Annihilation นะครับทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่เป็นบอส แล้วทุกๆ ครั้งที่ตัวละครตัวนี้โจมตี damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอีกครับ แล้วมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ damage critical นะ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการตีเป็น critical แล้วก็นี่เลยสุดยอดเลยค่อนข้างที่จะ broken เลย เพราะว่าลบโล่ของศัตรูทันทีนะครับ ไม่ต้องตีเป็นฮิตเลย นี่ สมมติอันนี้มันมีโล่กัน hit นะครับสามฮิตอะไรเงี้ย หรือว่าใดๆก็ตามแต่ข้างหลังเนี่ย ตัดออกทิ้งเลย ตัดทิ้งทันทีเลย ดูดิ ดูดิ หายไป หายไปเปล่า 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 ไม่หายเพราะว่ามันไม่คีมันไม่คีนะ ถ้าเกิดว่าคีมันก็จะลบทันทีเลย มาดูในส่วนของ passive ที่สองนะ Blazing Rage นะครับ เมื่อตัวละครตัวนี้โจมตีนะครับ จะแปะสถานะ burn ศัตรูทำ damage สิบเปอร์เซ็นต์ over time ทำเป็น damage dot เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าแบบตีตัวละครเดิมๆไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละคร burn ก็จะเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทำไมถึงจะโกง ตีบอสเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกๆครั้งที่ตี damage ก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมถ้าเกิดว่าตีคีลบโล่ศัตรูถาวรอีก มันจะคลั่งไปไหนครับตัว Summer Event ผมบอกแล้วว่าทำไมมันถึง broken นะ broken นะ นี่มันรวมถึงแบบ skill มิยาบงมิยาบินะ แบบ broken จะจัดเลยถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่ หาตัว Summer Event ไว้นี่คือแบบไม่ผิดหวังมันใช้เล่นได้ทุกคอนเทนต์นะแค่ คุณทำประดับดีๆให้มันใส่ก็ค่อนข้างที่จะคลั่งพอสมควร อย่างที่เห็นครับภาพมีให้เห็นนะครับว่าผมลงซิดนี่ก็คือแบบคอนเทนต์ที่จะแบบ ยากพอสมควร แต่ว่าผมก็ลงไหวด้วยตัว Summer Event แต่ว่าคอนเทนต์อื่นยังไม่ได้ลองให้ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจบได้แน่นอน มันจะตายทันตอนผมรีวิวไอตัวต่อไปปะวะไอตัว ตูโดเนี่ย คิดว่าทัน โอเค ทันไม่ทันไม่เป็นไร แต่เราจะพูดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูดิ ขนาดไอตัวดูโด stat เป็นแค่ B นะ Attack หนึ่งจุดสาม M แล้วดู Speed Attack สามจุดหก Range อีกนี่เป็นแค่ A นะหนึ่งร้อยนะ ก็ค่อนข้างที่จะคลั่งพอสมควรตัวดูโดเป็น ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า sustain เป็นตัว sustain ที่ค่อนข้างที่จะ broken พอสมควรเลย เรามาดูในส่วนของ passive ของรูรูกันว่าทำไมมันถึงค่อนข้างที่จะ broken เหมือนกัน ทุกๆ ครั้งที่โจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะแปะ slow หรือว่า stun ให้ศัตรูเป็นเวลา สอง วิเลย แต่ว่า random นะครับ random สุ่มว่าเราจะได้ slow หรือ stun ซึ่ง slow อ่ะมันจะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าเกิดว่าเราไปอ่านข้างหน้านะครับ ในนี้ไม่ไม่มีเขียนใช่ปะแต่มันไม่ stack เนาะแล้วก็ stun อ่ะสองวิ แล้วก็อย่างที่บอกครับที่ผมให้ใส่ไอ Great Sword มานะครับมันก็จะเพิ่ม stun เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า วิเป็นรวมกับ passive ที่โรโรใช้อยู่ สอง วิก็จะเป็น สองจุดห้า วิก็ค่อนข้างนาน แล้วมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะแบบ slow หรือ stun ครับถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้มา สอง ตัวหาเทียศูนย์จุดหนึ่ง ให้เขานะครับ ใส่มา สอง ตัวก็จะ stun slow กันอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว ในส่วนต่อไปคือ Crimson Execution นะครับ passive ที่สองเนาะทุกๆครั้งที่โจมตีแปะสถานะเลือดไหลใส่ศัตรูนะครับทำ สองเปอร์เซ็นต์ damage ไม่ใช่ คูณสอง damage เลย แล้วก็ทำ damage ต่อบอสเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย เห็นปะมันเป็นตัวละครที่ตีบอสได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเวอร์วังพอสมควรนะครับ ในส่วนของเซต Summer Event อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูปกติ เห็นปะ แล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะตีติด critical ด้วย แล้วก็ทุกๆครั้งที่ตี critical ครับ critical chance จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นปะ เนี่ยแหละครับเหตุผลว่าทำไมตัวละคร summer มันถึงได้ที่จะแบบคลั่งค่อนข้างที่จะแบบคลั่งพอสมควร บ้าคลั่งแบบขั้นสุดเลยสำหรับช่วงต้นเกมถึงกลางเกมท้ายเกมได้ใช้ป่ะมาดูแต่ว่าแบบถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวคนที่ขี้ขี้ขี้เกียจทำตัวอะไรเงี้ยใช้เซตนี้ไปเลย คุณใช้ได้ยัน end game เลย ขอแค่คุณไปนั่งทำ artifact ดีๆให้ตัวเซต Summer Event เนี่ย พอเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ดู ผมจะไปวางใกล้ๆตัวละครไอซิดดู เพราะว่ามันเดินไม่ถึงผมขอยัดซัดแบบ จัดหนักจัดเต็ม นี่กด skill มิยาบิให้ด้วย ฟึบแล้วก็ ไม่มีละ กด skill มิยาบิให้ด้วย ดูดิ ดูมัน ดี พี เอส ซิดดีขนาดซิดมีฮิวเลือดนะซิดมีฮิวนะ ดู ดี พี เอส ที่เราทำครับ ฮิวไม่ทันครับ เลือดไหลเป็นน้ำเป็นโลหิต คลั่งจริง ผมบอกแล้ว คลั่งแบบสุดๆเลย ตัวเซต summer ถ้าเกิดว่าแบบเขายังไม่เอาออกอะคุณรีบมาหาเลยคลั่งมากๆ แล้ว passive ก็คือแบบสุดโหดมากๆเลย เก่งกว่าหลายๆตัวในตู้ summon เลยครับ เก่งกว่าแทบจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้พูดได้เลยแล้วเก่งกว่าตัว Exclusive หลายๆตัวอีกนะครับสำหรับตัวละคร Summer Event เนาะโอเคครับลำเสร็จแล้ว เหนื่อย <laughs> แต่เราจะออกไปคุยกันข้างนอกแล้วกันครับ ผมอยู่หน้าล็อบบี้เรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซตสี่ตัว broken ที่สุดใน patch นี้แล้ว ก็คือไม่มีตัวอะไรที่จะแบบ broken เท่านี้แล้ว อาจจะมีแต่ว่าผมยังไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว patch หน้ามาม้าจะมานะครับคาฟกาจากโฮงไกสตาเรลค่อนข้างที่จะ hype พอสมควรเลยสำหรับคาฟกาที่จะมานะครับ เพราะว่าเป็นตัวอวย คุณจะได้เห็นผมปั้นคาฟกาสุดอย่างแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีshowcase ของคาฟกาตามมาเนาะหลังจากเกมอัปเดต patch ไม่มั่นใจว่าอัปเดตใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ dev ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการปรุง patch พอสมควรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีrework ยู ไอ ใหม่นู่นนี่นั่นค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ ให้เวลา dev สักนิดนึงครับในการ cook เกมออกมาให้มันดีแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้มันดีสำหรับเรานะครับ อย่างที่บอกครับทำ patch นั้นผมไม่เกี่ยงทำมันออกมาให้ดีก็พอคนพร้อมที่จะ support อยู่แล้วนะครับสำหรับเกมใดๆก็ตามแต่นะ ผมไม่ได้หมายถึงเกมนี้เกมเดียวนะ หมายถึงทุกเกมเลยครับ cook patch ออกมาให้ดี ปล่อยออกมาทีเดียว แล้วมันดีมันประทับใจคนเล่นแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวเลย โมเยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตหนีเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นี่เลย ตัดแบบละครไทย